ตอนนี้ก็ สามสิบ วิวนะครับ เริ่มต้นนะ อ่าครับ ก็ตอนนี้ก็วิวขึ้นครบแล้วนะครับอ่าครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานเว็บ rush dot cc นะครับ เป็นเว็บเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ Facebook อันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับ ก็วิธีแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดไปที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าอ่าสู่ระบบด้วย Facebook หรือ Google ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็เข้าไว้ด้วย Facebook แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกได้เลยนะครับ อ่าครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกนะครับ จะมีปุ่มนี้ครับ ปุ่มทดลองใช้งานฟรีนะครับ สามารถอ่ากดเข้าไปได้เลยครับผมอ่าหลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะให้ใส่ลิงก์ไลฟ์สดนะครับ ก็เราก็สามารถนำลิงก์ไลฟ์สดนั้นเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไลฟ์สดสักครู่นะครับอ่าตอนนี้ก็ไลฟ์สดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กันอ่ามาที่ไลฟ์สดที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะครับ คนดูนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดไปที่คัดลอกครับผมอ่านะครับ Android ก็ทำลักษณะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกนะครับ มาวางไว้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ในการทดสอบใช้งานฟรีนะครับ ก็จะตามที่แจ้งไว้เลยครับ จะได้ทดลองก็คือ ห้าสิบ คนดูนะครับ หรือว่า ห้าสิบ วิวนะครับจำนวนระยะเวลา สิบห้า นาทีครับผม แล้วก็กดทดลองใช้งานได้เลยครับ อืม อ่ะโอเคครับ หลังจากทดลองแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นว่าระบบกำลังเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็จะมีตรงไลฟ์ที่กำลังทำงานนะครับ จะขึ้นอ่าเพจนะครับ ชื่อเพจนะครับที่เราเอ่อเพิ่มเข้าไปนะครับอ่าคนดูก็จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นนะครับอ่าตอนนี้เป็นสองวิวแล้วนะครับอืมซึ่งระบบเพิ่มคนดูระบบเรานะครับ ก็จะเวลาสั่งงานนะครับ ก็จะเริ่มทันทีนะครับ ไม่ต้องรอนานเหมือนไอ้ร้านอื่นนะครับ เนื่องจากระบบเรานะครับ มีระบบเพิ่มคนดูนะครับ เป็นของตัวเองครับผม ไม่ได้ไปจ้างเจ้าอื่นเพื่อมาปั๊มนะครับอ่ะก็นะครับในสำหรับการอ่าทดสอบการใช้งานฟรีนะครับ ก็มันจะวิววิวตรงนี้นะครับ จะครบ ห้าสิบ วิวนะครับ ภายใน ห้า นาทีนะครับ
One eternity later.
อ่ะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับอ่าห้านาทีนะครับ ตอนนี้คนดูก็ไปที่ ห้าสิบแปด คนแล้วนะครับ ระบบเรานะครับ ปกติแล้วจะมีการแถมอ่าประมาณเอ่อจะแถมอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าปั๊ม หนึ่งร้อย วิวนะครับ จะอยู่ที่ไอ้หนึ่งร้อยห้า คนนะครับ หรือว่าคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เข้ามา ห้าสิบเก้า คนนะครับ น่าจะเป็นเอ่อคนที่เข้ามาจากลูกค้าจริงนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ในการใช้งานภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ จะมีการอ่ามีค่าบริการนะครับ จะมีรายครั้งแล้วก็มี auto live นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินก่อนนะครับ ก็วิธีการเติมเงินนะครับ คลิกไปที่มุมขวาบนนะครับ ตรงขีดสามขีดนี้ครับ ก็คลิกเข้าไปครับผม แล้วก็จะมีเมนูตรงเติมเงินนี่ครับ อ่า ก็กดเข้าไปเลยครับ อ่า โอเค พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมเลยนะครับ อย่างเช่นว่าผมต้องการจะเติม หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็กด หนึ่งพัน บาทไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ยืนยันครับผม อ่ามันก็จะแสดง คิว อาร์ code ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำแอปธนาคารนะครับ หรือว่าแอป True Wallet นะครับ มาสแกนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเติมเงิน เมื่อเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะอ่าแสดงเป็นสถานะครับ เป็นเติมเงินสำเร็จอย่างเงี้ยครับ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับ ปกติแล้วนะครับ เงินจะเข้าภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ หากอ่าท่านไหนที่เติมมาแล้วนะครับ ใช้เวลานานมากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถนี่ครับติดต่อได้ครับ โดยที่กดปุ่มสามปุ่มมุมไอ้มุมขวาบน แล้วก็กดมาที่อ่าติดต่อเรานะครับ มันก็จะเด้งที่ ไลน์ นะครับ ก็จะมีอ่าพนักงานนะครับ รอตอบลูกค้าตลอดเลยนะครับ ก็ตอบเร็วครับผม ส่วนตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ เติมหนึ่งมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้รับเงินเพิ่มนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่หน้าแรกนะครับผม อ่า โดยที่กดปุ่มเมนูนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราสามารถสังเกตยอดเงินตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ว่าเข้าหรือยังนะครับ โอเค ถ้ามันเข้าแล้วนะครับ เราก็ที่หน้าแรกครับ เพื่อที่จะเริ่มวิวรายครั้งนะครับผม อ่ะ ในการเพิ่มวิวรายครั้งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องกรอกเลยนะครับ จะมีลิงก์ไลฟ์ของเรานะครับ ที่จะเพิ่มนะครับ ซึ่งตรงวิวนะครับ สามารถเพิ่มได้ทั้งไอ้เพจ แล้วก็โปรไฟล์ แล้วก็ไลฟ์สดที่เป็นเอ่ออยู่ในกลุ่มนะครับผม ขอให้ไลฟ์สดนั้นเป็นสาธารณะ ระบบเราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อ่าก็จะมีจำนวนวิวนะครับจำนวนวิวที่ต้องการอ่าเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ แล้วก็จะมีราคานะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับจะขึ้นกับจำนวนวิว แล้วก็ระยะเวลาที่ต้องการอ่าให้คนดูอยู่นะครับอ่าในส่วนต่อมานะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นอ่าตั้งความเร็วนะครับ ตั้งความเร็วนี่คืออะไรนะครับ ตั้งความเร็วนี่หมายถึงว่าอยากให้ยอดวิวนะครับ ขึ้นเสร็จภายในกี่นาทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากให้อ่ายี่สิบวิวนะครับ เสร็จภายใน ห้า นาทีประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ต้องการความเร็วนะครับ ความเร็วนะครับ ก็สามารถตั้งเป็น หนึ่ง นาทีได้นะครับ เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่ หนึ่ง นาทีถึง สิบ นาทีเลยนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ อ่ะโอเคนะ ผมจะเริ่มเพิ่มวิวไลฟ์สดรายครั้งเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไลฟ์สดปกตินะครับ อืม แล้วก็ไปที่เพจได้เลยครับ อ่ะโอเคขึ้นแล้วนะครับ ผมก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับทำเหมือนเดิมครับผมคัดลอกนะครับ กดแชร์ แล้วก็กดเพิ่มเติมแล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วก็นำอ่าลิงก์ไลฟ์สดที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้ครับผมมาวางได้เลยนะครับ ซึ่งอ่ากรณีนะผมจะเพิ่มสัก ห้าสิบ วิวนะครับ ห้าสิบ วิว ระยะเวลา สามสิบ นาที อ่า ความเร็วนะผมจะตั้งไปที่สัก หนึ่ง นาที อ่า ตรงนี้นะครับ บางคนจะไม่ขึ้นช่องนี้นะครับ ให้ไปติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงไอ้ตั้งความเร็วนะครับ สามารถติ๊กได้ตรงนี้นะครับ ติ๊กขึ้นมา พอเราติ๊กปุ๊บมันจะมีช่องนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งตามที่เราต้องการเลย ผมจะตั้งเป็นหนึ่งนาทีแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะ หลังจากเรากรอกแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มยืนยันได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องที่ผมไลฟ์สดมานะครับ มาวางข้างๆกันเลย อ่ะ มาดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคนะครับ กดไปที่ยืนยันเลยครับ อ่ะ เพื่อ ยืนยันการเพิ่มนะครับอ่ะระบบก็จะแจ้งว่าระบบกำลังเริ่มทำงานนะครับโอเคแล้วก็ด้านล่างนะครับก็นี่ครับจะบอกว่าไลฟ์ที่กำลังทำงานนะครับจะมีนี่อ่ะตอนนี้ครับวิวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับสองวิวห้าวิวนะครับโอเคโดยที่เราตั้งไว้นะครับให้มันเสร็จภายในหนึ่งนาทีนะครับอ่ะนี่ครับสังเกตว่ายอดวิวนะครับจะแตกต่างจากอ่าแบบที่เราทดสอบนะครับที่แบบว่าแบบทดสอบจะ fix ไว้ที่ห้านาทีนะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีมันจะยอดวิวจะขึ้นค่อนข้างเร็วครับผมอ่าโอเคนะครับจะทยอยขึ้นมาหรือว่าอ่าเราอยากดูว่าตอนนี้คนดูเราอ่ามีการพัฒนาไปยังไงบ้างเราก็สามารถกดไปที่วิวได้ครับผมเพื่อที่จะดูอ่าการบันทึกหรือว่าดูกราฟของยอดวิวได้ครับผมอ่ะอย่างเช่นผมกดเข้าไปนะครับนี่เนี่ยมันก็แสดงกราฟขึ้นมาครับผมว่ามันเป็นยังไงการเคลื่อนไหวเนี่ยก็สำหรับคนที่ต้องการดู advance เนี่ยก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับโอเคอืมอ่ะตอนนี้ก็สี่สิบเก้าวิวแล้วนะครับอ่ะอ่ะห้าสิบสองแล้วนะครับโอเคตรงนี้ก็สามารถดูแบบ real time ได้เลยนะครับตรงนี้โอเคห้าสิบสี่แล้วนะครับห้าสิบแปดโอเคนะครับก็ในการเพิ่มวิวรายครั้งนะครับเราสามารถเพิ่มเข้าไปกี่ครั้งก็ได้นะครับยกอย่างเช่นอ่าครั้งแรกผมเพิ่มไปแล้วห้าสิบวิวใช่ไหมครับผมต้องการเพิ่มอีกให้เป็นหนึ่งร้อยวิวอะไรเงี้ยผมก็สามารถสั่งสั่งเพิ่มได้นะครับอ่ะอย่างเช่นว่าอ่ะผมเอา setting เดิมเลยอ่ะผมจะเพิ่มเป็นเจ็ดสิบวิวแล้วกันมันจะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวิวนะครับอ่ะโอเคระยะเวลาสามสิบนาทีอ่าระยะเวลาวิวครบหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับผมก็สามารถสั่งได้อีกนะครับเพื่อที่จะอ่าต้องการวิวเพิ่มขึ้นนะครับก็สำหรับรายครั้งนะครับก็สามารถสั่งซ้ำได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโอเคก็ประมาณนี้นะครับเอ่อก็ไลฟ์สดรายครั้งนะครับสามารถสั่งซ้ำได้นะครับในไลฟ์เดิมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะสั่งไม่ได้นะครับอ่ะยอดวิวก็ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบสามแล้วนะครับก็อ่ะโอเคนะครับก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดหรือว่าคนที่มาดูไลฟ์สดเราประมาณเอ่อสักสิบกว่าคนนะครับก็แนะนำว่าให้ทำร่วมกับการแชร์ลงกลุ่มนะครับหรือว่าแชร์ลงฟีดนะครับเพราะว่าการแชร์ลงกลุ่มหรือว่าแชร์ไปที่ฟีดนะครับมันจะทำให้เอ่อการที่มียอดคนดูเยอะนะครับมันมีโอกาสที่เฟซจะดันไลฟ์สดของเราให้นะครับก็อ่าช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับไลฟ์สดของเรานะครับนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มไลฟ์สดในกลุ่มนะครับแบบเร็วๆเลยนะครับเนี่ยนี่ครับอันนี้เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มพระเครื่องนะครับเนี่ยที่ผมสังเกตผมเห็นนะว่ามีคนไลฟ์สดอย่างนี้นะครับวิธีการเพิ่มคนดูในกลุ่มนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับผมกดไปที่แชร์ครับผมกดตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดไปที่คัดลอกครับผมอ่าแล้วเราก็กลับไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็สามารถวางลิงก์ไลฟ์นะครับอ่าผมเอาเดิมออกก่อนแล้วก็วางลิงก์ไลฟ์ที่เราคัดลอกมานะครับแล้วก็จำนวนวิวนะครับระยะเวลานะครับแล้วก็ตั้งไปที่หนึ่งนาทีหรือว่าใครอยากได้ให้มันช้าก็สามารถตั้งอื่นๆได้นะครับแต่อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีนะครับอ่ะโอเคหลังจากเรากรอกข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็กดที่ยืนยันนะครับอ่ะยืนยันนะครับ อ่าระบบก็จะแจ้งว่าอ่าระบบกำลังเริ่มทำงานนะครับอ่ะเราไปกลับไปดูที่ไลฟ์สดของพี่เขานะครับ อันนี้ผมผมไม่รู้จักพี่เขานะ อ่ะตอนนี้ก็สามสิบวิวนะครับ เริ่มต้นนะ อ่ะไปดู อ่าครับก็ตอนนี้ก็วิวขึ้นครบแล้วนะครับไอ้คนเดิมของเขานะครับอยู่ที่ สามสิบ คนนะครับ ผมเพิ่มไป เจ็ดสิบ วิวนะครับ ก็จะเป็นร้อยกว่านะครับอ่าโอเคตอนนี้เป็น ร้อยสิบ แล้วนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับอ่าเพิ่มวิวรายครั้งนะครับ ต่อมาเราไปไอ้เพิ่ม Auto Live กันครับ วิธีการเพิ่ม Auto Live นะครับ ก็ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Auto Live นี่ครับผมอ่าโอเค ครับ Auto Live คืออะไรนะครับ Auto Live หมายถึงว่าเป็นการไอ้เพิ่มเพจหรือว่าโปรไฟล์ของเรานะครับ เข้าไปในระบบนะครับ หลังจากที่ลูกค้าไลฟ์นะครับ ระบบเราจะดึงอ่าไลฟ์ลูกค้าแล้วก็เพิ่มคนดูให้อัตโนมัติเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาในระบบเราเพื่อมาปั๊มได้เลยนะครับ คือมันมีความสะดวกสบายในจุดนี้นะครับ ก็อ่า Auto Live เราดียังไงนะครับ ก็ มันเฉลี่ยแล้วนะครับ ราคานะครับจะถูกกว่าแบบรายครั้งมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราให้เวลาเป็นไม่จำกัดเวลาในการไลฟ์นะครับ แต่เราจำกัดจำนวนไลฟ์ต่อวันนะครับ โดยที่จะมีให้เลือก สามถึงห้า วันนะครับอ่ะสำหรับคนที่ต้องการไอ้ซื้อเริ่มซื้อเลยนะครับ ก็กดไปที่ซื้อ Auto Live นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่านะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีนะครับวันให้เราเลือกนะครับ จะมี สาม วัน เจ็ด วัน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็สามไลฟ์ห้าไลฟ์นะครับ ส่วนของจำนวนวิวนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ วิวถึง หนึ่งพัน วิวเลยนะครับอ่าครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการมากกว่านั้นนะครับ หรือว่าต้องการมากกว่า หนึ่งพัน วิวนะครับ ก็สามารถสั่งเบิ้ลได้นะครับยกอย่างเช่นต้องการ สองพัน วิวนะครับ ก็สั่ง หนึ่งพันสอง ครั้งนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับ วิธีการใช้งาน Auto Live นะครับ ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องกรอกนะครับ จะมีลิงก์โปรไฟล์นะครับ ลิงก์โปรไฟล์นะครับ หรือลิงก์เพจนะครับ แล้วก็เลือกระยะเวลาจำนวนไลฟ์จำนวนวิวนะครับอ่ะ เพจที่ผมจะทำ Auto Live นะครับ จะเป็นเพจนี้ครับผมเป็นเพจ Rush ของเรานะครับ วิธีการคัดลอกลิงก์เพจนะครับ ให้กดมาที่จุด สาม จุดตรงนี้เลยนะครับ อืมกดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ อ่าพอเราคัดลอกแล้วนะครับ ก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็กรอกลิงก์โปรไฟล์นะครับ ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็กรอกเข้าไปเลยนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็น สาม วันนะครับสามไลฟ์นะครับ ก็ราคานะครับ สี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ เพราะว่าของเรานะครับผมเป็นตัวหลักนะครับ เราไม่เราเราจะไม่ชาร์จเพิ่มนะครับอ่ะก็ราคานี้เลยนะครับ ก็จะจ่ายกันไปนะครับ ก็หลังจากเรากรอกลิงก์โปรไฟล์แล้วนะครับ เลือกจำนวนวันแล้วก็จำนวนไลฟ์นะครับ ผมก็สามารถกดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับ อ่า อ่าระบบก็จะแจ้งว่าเพิ่มบริการ Auto Live สำเร็จนะครับ แล้วก็จะเห็นเพจนี้ครับแสดงขึ้นมาครับผม เมื่อเพจแสดงขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ แสดงว่าระบบเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็จะไลฟ์ให้ดูนะครับ อ่า ไปที่ อ่า นี่ครับไลฟ์สดเลยเลย แล้วก็อ่ะเปิดไลฟ์เลยแล้วกัน อืม โอเคนะครับ ในการเพิ่ม Auto Live นะครับ ในการซื้อ Auto Live นี้นะครับ ระบบเรานะครับจะทำการดึงภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ จะไม่เกินนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เมื่อถึงระยะเวลาแล้วนะครับ วิวก็จะค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเข้าระบบเพื่อเพิ่มเหมือนรายครั้งนะครับ อันนี้คือจะมีความสะดวกสบายนะครับ เหมาะกับอ่าเพจไหนที่มีทีมงานไม่เยอะหรือว่ากับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับ ผมแนะนำเป็น Auto Live เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่มเข้าเพียงครั้งเดียวนะครับผมต่อมาแล้วก็จะมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งตอนมันหมดอายุนะครับผมก็อันนี้คือความสะดวกสบายของ Auto Live นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้มันระบบมันดึงนะครับนะอ่ะอ่าครับ ตอนนี้ก็ผ่านมากี่นาทีแล้วอ่าผ่านมาหนึ่งกว่านาทีนะครับอ่าตอนนี้ระบบเราก็ดึงแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ แสดงว่าถือว่าเร็วอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แต่ไอปกติแล้วนะครับ ระบบจะดึงภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับอ่ะเมื่อระบบดึงนะครับ ก็จะขึ้นสถานะไลฟ์ตรงนี้นะครับ ตรงที่อ่าตรงที่เพจที่เราเพิ่มเข้าไปจะขึ้นสถานะไลฟ์นะครับอ่าที่ผมตั้งไว้นะครับ ยอดวิวนะครับ จะเข้าครบภายในหนึ่งนาทีนะครับ โอเคอ่าตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ ห้าสิบสี่ วิวแล้วนะครับ ผ่านมาอ่าผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีพอดีนะครับ ก็ยอดวิวก็ขึ้นครบแล้วนะครับอ่ะคนเข้าเป็น หกสิบ คนนะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามานะครับ ประมาณ ห้า คนนะครับ ก็สวัสดีลูกค้าด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยในการใช้งานนะครับ สามารถกดมาที่เมนูนะครับ แล้วก็กดไปที่ติดต่อเราเลยนะครับแล้วมันก็จะเด้งไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับทีมงานได้เลยนะครับ ทีมงานเรา support เร็วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ